ครับณตอนนี้เราก็มาถึงสวนเบญจกิติแล้วนะครับ ใกล้กับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ แถวคลองเตยพระราม 4นะครับ เลยไปนี้ก็เป็นแยกอโศกนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในสวนกันครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งการเดินไปด้วยวิ่งไปด้วยชมบรรยากาศในสวนกันนะครับ จากประตูหน้าตรงโน้นนะครับที่เราเข้ามาวิ่งตรงมาเรื่อยๆ ก็จะไปทะลุอีกประตูหนึ่งที่จะไปยัง ที่เป็นสะพานที่คนชอบไปถ่ายรูปกันครับ เป็นแลนด์มาร์ค ครับตอนนี้เราก็มาถึงสะพานลอยฟ้านะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศครับ หลวงจะเป็นบัวที่ใช้ประโยชน์ได้เกือบทุกส่วนนะครับ ตอนที่เป็นดอกอยู่ เอาไปบูชาพระ ไปร่วมพิธีทางศาสนา ส่วนใบเวลาจะบวชนาคครับ ตัดผมโกนผม ในพิธี บางภาคก็จะเอาไป ห่อข้าวเหนียวหรือห่อขนม หัวเขาเรียกหัวบัวก็เอาไปทำขนมหวานได้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ มีทั้งเนินที่ เพื่อนๆที่จะซ้อม ไปวิ่งเทรลแต่มีที่เป็นขั้นบันไดครับ แล้วก็เป็น เนิน แต่ตรงเนินเราน่าจะ วิ่งบ่อยไม่ได้ครับ เดี๋ยวหญ้าเขาตาย บริเวณสวนมีห้องน้ำ ทุกมุมเลยนะครับ สะดวกสบายครับ ใส่แมสนานๆก็จะหายใจลำบาก ช่วงไหนที่ไม่ค่อยมีคนก็จะเอาลงนิดนึงนะครับ save ตัวเองแล้วก็ save คนอื่นด้วยครับ เส้นทางเลี่ยง ผู้คนได้นะครับ เพราะนักวิ่งส่วนมากจะวิ่งแนวตรง มุมด้านล่างก็สวยครับ มีเนินให้เดินเล่นแล้วก็ มีต้นจามจุรี รอบๆ มีสะพานที่จะสามารถเชื่อมไปสวนลุมฝั่งโน้นได้ครับ จะเป็นรอบนอกครับที่จะไป สวนลุม เจอแล้วครับ สะพานเขียวที่จะเชื่อมต่อไปสวนลุม มีเลนวิ่งแล้วมีเลนจักรยานด้วยครับ ลุมพินีครับ เป็นสวนที่มาบ่อยพอสมควรครับ รอบใหญ่ก็ประมาณ2นี้นะครับ ประมาณกิโลครึ่งนะครับ กิโลครึ่งไม่น่าถึง2กิโลนะครับสะพานเขียวเชื่อมต่อระหว่างสวนเบญจกิติกับสวนลุมครับนอกจากสวนเบญจกิติที่เราวิ่งไปตั้งแต่รอบเช้าก็จะมีสวนเบญจกิติเดิม อยู่ติดกันนะครับจะเป็นรั้วกั้นสวนลานจอดรถแต่จะมีเชื่อมต่อกัน ฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งประตูทางเข้าลานจอดนะครับ นี่ก็เป็นสวนเบญจกิติเดิมนะครับสวนที่3ที่พาชมบรรยากาศนะครับ ทางเข้าจะเป็นทางเข้าที่สวนเก่านะครับ เลี้ยวซ้ายไปจะไปถนนไปแยกอโศก เลี้ยวขวาไปจะไปคลองเตยครับ ครับก็ขอจบภารกิจการวิ่งชมสวนนะครับ หลักๆก็คือสวนเบญจกิติแห่งใหม่ ณ ขณะนี้ที่เราทั้งวิ่งทั้งเดิน ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับ ระยะทางก็ 9.25 กิโลเมตรครับ เพื่อนๆที่มาวิ่งออกกำลังกายสามารถจอดรถไว้ที่สวนลุม แล้วก็วิ่งมาที่สวนเบญจกิติได้เลยนะครับ หรือจะจอดรถที่สวนเบญจกิติ แล้วก็วิ่งไปยังสวนลุมนี่ครับบริเวณจอดรถ เยอะเลยครับ ถ้าได้ไปวิ่งที่สถานที่ต่างๆ ก็จะนำมาฝากอยู่นะครับ นอกจากวิ่งก็มีกระโดดเชือก ขอบคุณที่ช่วยติดตามครับ